สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆทุกๆท่านนะคะ วันนี้แม่หมอตานี่ก็กลับมาอีกแล้วนะคะ กับการเปิดไพ่ยิปซีพยากรณ์ดวงชะตานะคะของชาวราศีพฤษภและลัคนาราศีพฤษภนะคะ ประจำเดือนกรกฎาคมปี 2568 นะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาดูภาพรวมนะคะ ในเรื่องทั้งของการงาน การเงิน สุขภาพของชาวพฤษภว่าในเดือนนี้มันจะเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้น จะมีสิ่งสำคัญอะไรที่มันเกิดต่อเนื่องจากในเดือนมิถุนายนบ้างนะคะ ส่วนใน part ของความรักเนี่ยตาลก็จะทำคลิปแยกย่อยออกไปต่างหาก ให้ทุกท่านได้ดูกันแบบจุใจเต็มอิ่มใน part ของความรักก็รบกวนฝากติดตามด้วยนะคะทีนี้เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูภาพรวมในเรื่องของการงานการเงินสุขภาพของชาวพฤษภกันเลยค่ะ คลิปชาวพฤษภก็ต้องขออภัยด้วยเนาะมาช้านิดนึงนะ เพราะว่าช่วงนี้แม่หมอก็ติดภารกิจหลายอย่างเนาะแล้วก็มีปัญหาสุขภาพไม่ค่อยดีด้วยเนาะแต่ก็มีกำลังใจอยากจะทำคลิปให้ทุกๆท่านได้รับฟังนะคะเผื่อเอาไปเป็น ข้อเสนอแนะเป็นข้อชี้แนะ หรือว่าอะไรที่ไม่ดีก็สามารถนำไประมัดระวังเพื่อไม่ให้เหตุการณ์มันเกิดขึ้นได้นะคะ ชาวราศีพฤษภสักครู่นะ ชาวพฤษภคะใบแรกของคุณเนี่ยออกมาเป็นไพ่7ดาบนะคะ Seven of Swords ขึ้นมา ต่อไปเป็นไพ่ King of Pentacles The Judgment The Lover นะคะเหมือนคุณไปรู้อะไรบางสิ่งบางอย่างมาปะเกี่ยวกับคนรักคู่ครองของคุณหุ้นส่วน partner ไหม ต่อไปนะคะ The Chariot ขึ้นมา ไพ่8เหรียญนะคะ Eight of Pentacles 9ดาบขึ้นมา กังวลใจขั้นสุดจริงๆนะคะ ชาวพฤษภกังวลใจทุกเดือน Page of Cups นะคะ Queen of Pentacles และสุดท้ายนะคะคือไพ่ The Moon ขึ้นมา ต่อไปขอขยาย Oracle เพิ่มนิดนึง จะได้เจาะลึกกันไปเลยนะคะ Travel การเดินทางขึ้นมา Move on ได้แล้วนะคะ เดินหน้าต่อไพ่ขึ้นมาตรงๆเลยคุณต้อง move on นะคะ สุดท้ายนะคะคือทีม Support ความสบายใจนะคะ การทำงานเป็นทีมนะคะ พลังงานที่ตาลเห็นขึ้นมานะคะ ในเดือนนี้ ตาลต้องบอกว่าในเดือนกรกฎาคมเนี่ยถือว่าเป็นเดือนแห่งการตัดสินใจครั้งสำคัญในชีวิตของคุณนะคะ แล้วก็เป็นเดือนแห่งความ ท้าทายครั้งใหม่ในชีวิตของคุณด้วยนะคะสำหรับชาวพฤษภหลายๆคนมีเกณฑ์ของการตัดสินใจบางสิ่งบางอย่างที่สำคัญในชีวิตของคุณเนาะอาจจะเป็นเรื่องที่คุณอาจจะเคยมีการเปลี่ยนแปลงมาก่อนหน้านั้นแล้ว แล้วมันต้องเกิดเหตุการณ์ในการเปลี่ยนแปลงอีกนะคะตาลมองว่าชาวพฤษภนะคะในเดือนนี้หลายๆคนมีเกณฑ์ของการเปลี่ยนงานอีกแล้ว ชาวพฤษภบางคนเนี่ยอาจจะไม่ได้เปลี่ยนงานแบบเปลี่ยนสายอาชีพอะไรอย่างนี้ก็ได้นะในชาวพฤษภบางกลุ่มนะคะ อาจจะเป็นในเรื่องของการเปลี่ยนแผนก เปลี่ยนเขาเรียกว่าอะไรนะเปลี่ยนแผนกเปลี่ยนสาขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะคุณอาจจะทำงานที่เก่าแหละแต่ว่ามันมีการโยกย้ายการเปลี่ยนสาขาการเปลี่ยนแผนกหรือว่าต้องไปประจำอยู่ที่อื่นอะไรอย่างเงี้ยมันจะมีในเรื่องของการเดินทางขึ้นมา The Chariot ขึ้นมานะคะซึ่งในเดือนนี้ชาวพฤษภเนี่ยคุณจะต้องเดินทางค่อนข้างเยอะมากๆงานค่อนข้างหนักค่อนข้างเครียดค่อนข้างเหนื่อยแต่ตาลมองว่าความสำเร็จรวมถึงในเรื่องของรายได้การเงินการงานเนี่ยมันจะมีความก้าวหน้ามากกว่าในเดือนมิถุนายนที่ผ่านมานะคะประมาณวันที่ 19-20 เนี่ยกรกฎาคมคุณจะเริ่มเห็นถึงการเปลี่ยนแปลงแต่มันต้องแลกมาด้วยความเหนื่อยความกดดันในชีวิตนะสำหรับชาวพฤษภ ใบแรกของคุณขึ้นมาเนี่ยเป็นไพ่7ดาบนะคะ7ดาบไพ่ราชาถือเหรียญนะคะ The Lover ขึ้นมา ตาลมองว่าชาวพฤษภหลายๆคนเหมือนคุณเนี่ยมีความหวาดระแวงหรือมันมีปัญหากับคนที่คุณรักอยู่นะ หลายๆคนมีปัญหากับแฟนกับคู่ครองกับหุ้นส่วน partner หรือแม้แต่คนใกล้ตัวคุณที่เป็นมิตรสหายของคุณน่ะ มันเหมือนกับว่าคุณไปจับบางสิ่งบางอย่างได้ มันเหมือนกับว่าคุณไปรู้อะไรมาบางสิ่งบางอย่างที่เป็นเรื่องที่เขาปกปิดอะเรื่องที่เขาทำลับหลังคุณทำลับๆล่อๆคุณแล้วคุณไปจับมันได้อะค่ะ มันเกิดความไม่เชื่อใจกันมันเกิดความระแวงกัน ส่วนใครที่ทำธุรกิจส่วนตัวเป็นเจ้าของกิจการเป็นพ่อค้าแม่ค้าเนี่ย เหมือนคุณกำลังมีปัญหากับหุ้นส่วนของคุณในเรื่องของการ ยักยอกผลประโยชน์ในเรื่องของเงินทองในเรื่องของผลประโยชน์ทรัพย์สินต่างๆเนี่ย มันมีเกณฑ์ของการถูกยักยอกเงินถูกโกงนะคะถูกต้มตุ๋นหลอกลวงในเรื่องของการเงินขึ้นมาอันเนี้ยเป็นสิ่งที่จะต้องระมัดระวังในเดือนนี้มากๆตาลมองว่ามันเป็นเดือนที่ดีสำหรับชาวพฤษภนะแต่มันก็มีเรื่องบางสิ่งบางอย่างที่มัน ไม่สบายใจเข้ามาในชีวิตของคุณนะคะหลายๆคนมีปัญหากับคนรักกำลังจะแยกทางกับคนรักกำลังจะเลิกกับคนรักแล้วมันไปต่อกันไม่ได้อะ ซึ่งไพ่8เหรียญขึ้นมาเนี่ยในเดือนนี้ชาวราศีพฤษภคุณจะมุ่งมั่นกับการทำงานมากๆมีเป้าหมายในชีวิตที่ชัดเจนนะคะมุ่งมั่นสร้างเนื้อสร้างตัวสร้างความมั่นคงให้กับชีวิตไม่ค่อยได้สนใจในเรื่องของความรักคู่ครองสักเท่าไหร่นะคนมีคู่มีคนรักอยู่แล้วมันก็เหมือนแบบ ต่างคนต่างทำงานนะไม่ได้โฟกัสอะไรในเรื่องที่ความรักสักเท่าไหร่มันเหมือนกับว่าคุณแบบพยายามสร้างเนื้อสร้างตัวสร้างความมั่นคงอยากมีบ้านมีรถมีเงินมีทรัพย์สินนี่คือสิ่งที่อยู่ในใจสำหรับชาวพฤษภมากๆเพราะฉะนั้นเนี่ยอะไรที่มันดู หนักจนเกินไปนะคะมันอาจจะไปกระทบกับในเรื่องของความสัมพันธ์ความรักบางคนอาจจะมีมือที่3ในเรื่องของความรักเข้ามาอันนี้ต้องระมัดระวังนิดนึงนะคะสำหรับชาวราศีพฤษภและอีกสิ่งหนึ่งนะคะ และอีกสิ่งหนึ่งเนี่ยที่ชาวราศีพฤษภจะต้องระมัดระวังในเดือนนี้เนี่ยให้ระมัดระวังในเรื่องของอารมณ์ของคุณตาลมองว่าชาวพฤษภเดือนนี้คุณอารมณ์แปรปรวนมากๆเลยนะหลายๆคนอารมณ์เดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายเดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวลงเนาะมันทำให้คนรอบข้างของคุณน่ะเดาใจชาวพฤษภยากมากๆว่าตอนนี้คุณคิดอะไรอยู่คุณกำลังอยากจะทำอะไรคืออารมณ์มันหงุดหงิดไปหมดเนาะเห็นอะไรก็ขัดหูขัดตาเพราะฉะนั้นเนี่ยในเดือนนี้ต้องระมัดระวังในเรื่องของสภาวะอารมณ์ของตัวเองเนาะอาจจะไปกระทบกับคนรอบข้างทำให้มีปัญหากับคนรอบข้างได้และอีกอย่างหนึ่งที่ต้องระมัดระวังก็คือในเรื่องของปัญหาสุขภาพนะคะ อันนี้ต้องระวังค่อนข้างเยอะพอสมควรชาวพฤษภหลายๆคนมีโรคประจำตัวอยู่แล้วนะโดยเฉพาะพวกเบาหวานความดันโรคเกี่ยวกับเส้นเลือดระบบการไหลเวียนของเลือดมันมีปัญหาเนาะ และตาลมองว่าบางคนเป็นโรคซึมเศร้าด้วยนะถ้าใครยังไม่เป็นต้องระมัดระวังในเรื่องของโรคซึมเศร้าให้ดีเนาะบางคนอาจจะเป็นโรคซึมเศร้าอยู่แล้วแล้วคุณแบบทานยาแล้วเหมือนกับว่ายาที่มันทานเข้าไปอ่ะมันมีผลกระทบกับร่างกายมีผลกระทบในเรื่องของสภาวะอารมณ์ทำให้อารมณ์หงุดหงิดง่ายฉุนเฉียวขี้เกียจเบื่ออย่างเงี้ยซึ่งไอ้สภาวะปัญหาสุขภาพตรงเนี้ยมันเลยไปกระทบกับการทำงานของคุณมันเลยทำให้คุณไม่สามารถทำงานได้อย่างเต็มที่แล้วมันโดนเพ่งเล็งอะค่ะโดนเพ่งเล็งจากเจ้านายโดนเพ่งเล็งจากเพื่อนร่วมงานว่าคุณไม่ค่อยมีประสิทธิภาพอะไรอย่างเงี้ยนะคะส่วนคนที่ตกงานอยู่ในเดือนนี้มีเกณฑ์ที่คุณจะได้งานนะคะอาจจะต้องมีการเดินทางเยอะนิดหนึ่งบางคนอาจจะต้องเปลี่ยนเขาเรียกว่าอะไรเปลี่ยนประเทศไปทำงานที่ต่างประเทศหรือเปลี่ยนจังหวัดบางคนอาจจะทำงานกรุงเทพแล้วในเดือนนี้อาจจะต้องไปทำงานที่ต่างจังหวัดที่มันไกลๆจากที่อยู่ของคุณมันจะมีในเรื่องของการเดินทางขึ้นมาค่อนข้างเยอะพอสมควรเนาะและไพ่ใบนี้บอกว่า ไม่ว่าชาวพฤษภคุณจะเจอปัญหาอะไรในชีวิตก็ตามเนี่ยหลังจากนี้เหมือนกับว่าคุณจะเริ่มมีสติละคุณจะเริ่มคิดได้ละและต้องการที่จะ move on ไปแล้วนะคะใครที่มีปัญหากับคนรักแล้วรู้สึกว่าความสัมพันธ์มันกระท่อนกระแท่นเดี๋ยวดีเดี๋ยวเลิกเดี๋ยวเลิกเดี๋ยวดีอย่างเงี้ยมันเหมือนกับว่าปัญหาความรักมันคาราคาซังปัญหาคนรอบข้างมันคาราคาซังหลังจากนี้มันเหมือนกับว่าคุณจะเริ่มคิดได้แล้วว่าฉันควรที่จะ move on ได้แล้ว ไม่อยากอยู่ในสถานการณ์เดิมๆที่มันเบื่อที่มันเหนื่อยเนาะอยากจะ move on อยากจะก้าวไปข้างหน้าอยากจะไปหาความเติบโตครั้งใหม่นะคะซึ่งตาลมองว่าในเดือนนี้ การทำงานของคุณน่ะมันดีกว่าในเดือนที่ผ่านมาด้วย The Judgment ขึ้นมาถึงโอกาสแห่งการเติบโตครั้งใหม่ถึงโอกาสแห่งการเปลี่ยนงานครั้งใหม่แล้วนะคะสำหรับชาวราศีพฤษภนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าเพิ่งไปเครียดอย่าเพิ่งไปกังวลใจเนาะเพราะตาลมองว่าคนพฤษภนะ ก่อนที่เราจะเข้าเรื่องของการงาน ชาวพฤษภเนี่ยคุณเองเนี่ยเป็นคนที่ค่อนข้างคิดขี้ระแวงนะนิสัยส่วนตัวของคุณลึกๆเป็นคนที่ชอบแคร์ความรู้สึกคนอื่นเป็นคนที่อะไรกระทบนิดหน่อยก็จะกังวลใจคิดมากเครียดชาวพฤษภหลายๆคนอาจจะเป็นเสาหลักของครอบครัวเนาะพอมันมีคำพูดนู่นนั่นนี่เข้ามากระทบปุ๊บเนี่ยทำให้คุณจิตตกเลยจิตตกทันทีแคร์ความรู้สึกของคนอื่นมากจนเกินไปเนี่ยทำให้คนรอบข้างเขามองว่าคุณโดนรังแกง่ายดูเป็นคนอ่อนแอซึ่งไอ้ตรงจุดนี้แหละมันเป็นจุดอ่อนที่ชาวราศีพฤษภคุณต้องเอาไปแก้ไขนะเพราะไม่อย่างนั้นน่ะคุณจะมีปัญหากับคนใกล้ตัวตลอดเวลาคุณสังเกตเลย เป็นคนที่ทำงานที่ไหนได้ไม่ได้นานจริงๆนะชาวพฤษภมันต้องเปลี่ยนงานบ่อยอะปีหนึ่งเปลี่ยนละอีกปีหนึ่งบางที3เดือนเปลี่ยนอีกละมันจะมีปัญหาถูกคนรังแกคนรอบตัวรังแกคุณตลอดเวลาทำที่ไหนมันมีแต่ความเครียดไง เพราะด้วยความที่เราเป็นคนแคร์ความพูดของคนอื่นแล้วก็เป็นคนที่ตัดสินใจอะไรค่อนข้างลำบากเนาะ และชาวพฤษภเองข้อเสียอีกอย่างหนึ่งที่คุณจะต้องระมัดระวังในเดือนนี้และตลอดไปในชีวิตของคุณเลย ถ้าคุณจะทำอะไรก็ตามแต่จะทำธุรกิจหรือทำงานอะไรก็ตามแต่ห้ามมีหุ้นส่วน partner เข้ามาเกี่ยวข้องเด็ดขาดคุณต้องทำด้วยตัวของคุณเองต้องเป็น one man show ต้องสร้างด้วยมือของคุณเองอย่าไปรับใครเข้ามาเป็นหุ้นส่วนเพราะไม่อย่างนั้นคุณจะถูกโกงได้นะคะบางคนถูกโกงมาตลอดทั้งชีวิตเลยเพราะความเป็นคนที่อะไรง่ายๆก็ได้อะไรอย่างเงี้ยไม่ค่อยมีปากมีเสียงแล้วมันมักจะเจอคนที่เขาแบบไม่ได้ดีกับคุณ 100% น่ะบางคนคนรักด้วยนะรังแกเอาเปรียบในเรื่องของผลประโยชน์ในเรื่องของการเงินเพราะฉะนั้นในเดือนนี้ต้องระมัดระวังนะคะในเรื่องการเงินอย่าไว้ใจใครเนาะส่วนใครที่ทำงานแบบมีหุ้นส่วนต้องระมัดระวังการถูกโกงเงินให้หนักเลยโดยเฉพาะคนที่แบบดูอายุเยอะกว่าคุณคนที่แบบ ดูมั่นคงฐานะการเงินแบบเป็นผู้หลักผู้ใหญ่มากกว่าคุณเนาะจะเข้ามาเอาเปรียบเข้ามาแบ่งในเรื่องของผลประโยชน์ออกไปโดยที่แบบมันเหมือนกับว่าคุณรู้สึกว่าตัวเองไม่ได้รับความเป็นธรรมเลยในเดือนนี้นะคะทีนี้มาขยายกันต่อในเรื่องของการงานกันบ้างขอดูเจาะลึกอีกสักนิดนะสำหรับชาวพฤษภเนาะ ในเดือนนี้มันอาจจะยังมีความลวนเลแปรปรวนอยู่ก็ขอให้คุณแบบ พยายาม มีสติเนาะพยายามอย่าใช้อารมณ์เนาะระมัดระวังอารมณ์ของตัวเองนิดนึงนะคะหรือถ้าจะให้ดีคุณต้องพยายามไปปฏิบัติธรรมอย่างที่ตาลบอกเนี่ยพยายามหาเวลาไปปฏิบัติธรรม3วัน5วัน9วันก็ได้เนาะ เพื่อที่มันจะได้มีการชำระจิตใจของคุณจะได้เปลี่ยนเป็นคนใหม่แล้วก็จะได้มีสิ่งดีๆนะคะเกิดขึ้นในชีวิตของคุณนะคะ พยายามสวดมนต์ไหว้พระทำสมาธิเยอะๆในเรื่องของการงานเนี่ยใบแรกของคุณขึ้นมา10ดาบค่ะ10ดาบขึ้นมานะ ราชินีถือเหรียญขึ้นมาอีกแล้ว ต่อไปนะคะเป็นไพ่ The Hierophant ขึ้นมาไพ่พระสังฆราชนี่ไง ไพ่บอกว่าถ้าคุณเนี่ยอยากที่จะมีการเปลี่ยนแปลงและเติบโตในเรื่องของการงานนะคะ ชาวราศีพฤษภคุณต้องหมั่นปฏิบัติธรรม ต้องพยายามเข้าวัดสวดมนต์ หรือถ้าใครที่ดวงเนี่ยกัลยาณมิตรไม่ดีเลย เจอคนใกล้ตัวไม่ดี ไพ่ใบเนี้ยเขาบอกทางแก้คุณเอาไว้ว่าหลังจากเนี้ยคุณต้องพยายามคบคนที่อยู่ในศีลในธรรม คบคนที่เขาแบบเข้าวัดเข้าวาชอบสวดมนต์ดูเป็นผู้หลักผู้ใหญ่อะ ดูเป็นคนที่มีศีลมีธรรมเนี่ยมันจะเข้ากับดวงชาวราศีพฤษภได้ อย่าไปคบใครหรือว่าไว้วางใจใครแบบสเปะสปะอีกต่อไปนะ หลังจากเนี้ยต้องเอาคนลักษณะเนี้ยเข้ามาในชีวิต แล้วเขาจะมาเป็นกุนซือ มาเป็นที่ปรึกษาหลายๆ คนอาจจะได้คู่ครอง ได้คนรักแนวๆแบบนี้ด้วยนะ แบบเป็นคนที่เข้าวัดปฏิบัติธรรม เป็นคนที่จิตใจดีชอบสวดมนต์อ่ะ ชาวพฤษภคุณต้องคบแนวนี้ แล้วมันจะแก้ปัญหาในเรื่องของความสัมพันธ์ในเรื่องของคนใกล้ตัวได้นะคะ สถานการณ์การงานเดือนนี้มันโดนเพ่งเล็งจากเจ้านาย มันเหมือนกับว่าเขาเรียกว่าอะไร มันเหมือนกับว่าบางทีอ่ะเดือนที่แล้วคุณทำโปรเจกต์ตรงนี้อยู่ ยังทำไม่เสร็จเลย เจ้านายก็โยนงานใหม่มาให้คุณทำคือมันทำอะไรมันยังไม่สำเร็จ มันก็มีแต่อะไรมาทับถมเต็มไปหมดเลย ต้องคอยแบบแก้ไขสถานการณ์ในเรื่องของการงานเยอะ แล้วถูกเพ่งเล็ง ถูกจับผิดจากเจ้านายลูกน้องเพื่อนร่วมงาน อันนี้ต้องระมัดระวังนะคะ เพราะฉะนั้นในเดือนนี้ใครที่ทำงานที่เกี่ยวข้องกับสายการเงิน ต้องดูแลในเรื่องของบัญชีทรัพย์สินบริษัทเนี่ยต้องระมัดระวังต้องละเอียดรอบคอบมากๆ อย่าให้มีช่องโหว่ในเรื่องการเงินเด็ดขาด เพราะไม่อย่างนั้นอาจจะโดนเล่นงานแล้วก็อาจจะซวยได้นะคะ บางทีคุณอาจจะไม่ได้ทำหรอก แต่มันอาจจะมีเพื่อนร่วมงานบางคนที่เขาแบบ เหมือนกับว่าฉ้อโกงบริษัทหรือทำอะไรที่มันไม่ถูกต้องแล้วมันดึงคุณให้ซวยตามไปด้วยอันเนี้ยต้องระมัดระวังให้ดีนะคะ ในเรื่องของการงานอ่ะขยายกันต่อนิดนึง จะเกิดอะไรขึ้นไพ่ราชินีพระจันทร์ชาวพฤษภหลายๆคนตาลมองว่าคุณสนใจอาชีพหมอดูนะ ควีนถือถ้วยนะคะ และต่อไปไพ่9ถ้วย ในช่วงประมาณหลังวันที่20กรกฎาคมเป็นต้นไปเนี่ยสถานการณ์การงานของคุณเนี่ยจะเริ่มอิ่มตัวละจะเริ่มอยู่ตัวจะเริ่มมั่นคงละปัญหาต่างๆจะเริ่มคลี่คลายแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นขอให้อดทนหลายๆคนสนใจในเรื่องของการปฏิบัติธรรมอยากจะเป็นหมอดูด้วยนะสนใจศึกษาไพ่ยิปซีโหราศาสตร์อะไรอย่างเงี้ยเหมือนกับว่าอยากจะเอามาเป็นอาชีพเสริมเนาะเพราะมันเหมือนกับว่าชีวิตชาวพฤษภคุณผ่านความทุกข์ต่างๆมาเยอะอ่ะจนมันแบบจะบรรลุแล้วอีกนิดเดียวมันจะบรรลุแล้วเนาะบรรลุถึงชีวิตของมนุษย์แล้วนะคะบางคนสนใจที่จะไปศึกษาศาสตร์พวกเนี้ยอาจจะเป็นแบบคนดูฟังคลิปมาเยอะเอาไปโรงเรียนเลยดีกว่าเป็นหมอดูเลยแบบจบๆไปอะไรอย่างเงี้ยซึ่งตาลมองว่าคุณสามารถทำได้นะและทำได้ดีด้วยนะคะใครที่อยากจะศึกษาศาสตร์แขนงเนี้ยตัดสินใจ เขาเรียกว่าอะไรนะตัดสินใจลงเรียนไปเลยนะคะอย่าไปแบบจะเรียนดีหรือไม่เรียนดีเนาะเพราะสามารถนำมาเป็นอาชีพเสริมในอนาคตของชาวพฤษภได้นะคะ วันนี้นะคะการงานก็จบไปแล้วเดี๋ยวเราไปขยายกันต่อในเรื่องของการเงินเลยค่ะช่วงนี้แม่หมออาจจะพูดแบบติดนิดนึงเนาะเพราะว่าไม่ค่อยสบายสุขภาพไม่ค่อยดีนะคะก็อย่าเพิ่งเบื่ออย่าเพิ่งรำคาญกันนะ พยายามแบบดูให้ละเอียดที่สุดเท่าที่จะละเอียดได้นะคะเพราะชาวพฤษภดวงชะตาของคุณมันมีเรื่องที่แบบเข้ามาค่อนข้างเยอะเนาะเราจะไปดูแบบเร็วๆมันก็ไม่ได้อีกเนาะ ต่อไปไปดูในเรื่องของการเงินกันเลยค่ะ ในเรื่องของการเงินนะคะใบแรกของคุณขึ้นมาเป็นไพ่2ไม้เท้า3เหรียญนะคะต่อไป The Temperance สถานการณ์การเงินของคุณในเดือนนี้ตาลมองว่าดีกว่าในเดือนมิถุนายนที่ผ่านมาเนาะเพราะด้วยความที่คุณชาวพฤษภหลายๆคนตอนนี้ตาลเชื่อว่าคุณทำงานเยอะมากๆบางคนอาจจะทำงานมากกว่า2อย่างซะด้วยซ้ำทำงานประจำด้วยทำงานเสริมด้วยค้าขายเล็กๆน้อยๆขายของออนไลน์ด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยในเดือนนี้มันเป็นเดือนแห่งโอกาสที่คุณจะมีเงินเข้ามาเรื่อยๆเข้ามาเยอะมากกว่าในเดือนมิถุนายนนะคะหลายๆคนโดยเฉพาะชาวพฤษภคนไหนที่ทำอาชีพเซลล์อย่างเงี้ยต้องไปติดต่อลูกค้าต้องไป ปิดการขายกับลูกค้าเนี่ยในเดือนนี้มีเกณฑ์ของการปิดการขายแล้วได้เปอร์เซ็นต์ได้ค่าคอมมิชชั่นเนี่ยเยอะมากกว่าในเดือนที่แล้วด้วยนะเป็นเดือนที่คุณมีการมุ่งมั่นมากๆเนี่ยค่ะมันต้องเดินทางเยอะเพราะฉะนั้นเดินทางเยอะยิ่งประสบความสำเร็จยิ่งเดินทางเยอะเนี่ยคุณจะได้เจอสังคมใหม่ๆเจอเพื่อนใหม่ๆเจอกัลยาณมิตรใหม่ๆที่ดีๆเข้ามาในเดือนนี้นะคะและตาลมองว่าหลายๆคนมีเกณฑ์ของการจะออกไปค้าขายด้วยนะสำหรับชาวพฤษภคนไหนที่ตกงานอยู่เนาะในเดือนนี้มีเกณฑ์ของการเปิดร้านเล็กๆเช่าแผงเล็กๆค้าขายโดยเฉพาะธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับสัตว์เลี้ยงก็ได้นะ เกี่ยวข้องกับพวกสัตว์เลี้ยงขายสัตว์เลี้ยงหมาแมวอะไรอย่างเงี้ยก็สามารถทำได้ซึ่งตาลมองว่าชาวพฤษภในช่วงนี้หลายๆคนเนี่ยมีเกณฑ์ของการอยากจะได้สัตว์เลี้ยงมาเลี้ยงโดยเฉพาะน้องแมวเนาะบางคนคิดว่าเอ้ยฉันไม่มีเพื่อนก็ได้ไม่มีคนรักก็ได้ใครทำไม่ดีกับฉันฉันอยู่กับสัตว์เลี้ยงละกันสัตว์เลี้ยงคือเพื่อนที่ดีที่สุดในชีวิตนะคะคุณสามารถทำอาชีพค้าขายสัตว์เลี้ยงได้ทำอาชีพที่เกี่ยวข้องกับพวกโรงแรมธุรกิจห้องเช่าอะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะทำงานบริการขาย gift shop ขายจิวเวลรี่ลองหามาขายลองหามาไลฟ์สดรวมถึงการขายอาหารแต่ว่าต้องเน้นเป็นน้ำดื่มนะคะก๋วยเตี๋ยวที่แบบน้ำดื่มชากาแฟชานมไข่มุกอาหารที่มีน้ำอะไรอย่างเงี้ยค่ะจะเหมาะสมกับดวงชะตาของชาวพฤษภมากๆนะคะ แต่ในเรื่องของการเงินเนี่ยในเดือนนี้ดีกว่าเดือนที่ผ่านมาก็จริงแต่สิ่งที่ชาวราศีพฤษภต้องระมัดระวังใครที่ทำธุรกิจส่วนตัวเป็นพ่อค้าแม่ค้าเนาะแล้วมีลูกหนี้อยู่เนี่ยหรือลูกหนี้เนี่ยเวลามาซื้อของชอบเซ็นชอบอะไรอย่างเงี้ยต้องระมัดระวังการถูกโกงในเรื่องเงินการผิดนัดชำระในเรื่องของการเงินอันนี้ต้องระมัดระวังนะคะบางคนเนี่ย อาจจะมีลูกหนี้บอกว่าเนี่ยจะคืนเงินในวันนั้นวันนี้แต่พอถึงเวลาจริงๆไม่คืนตามกำหนดมันถูกเลื่อนการชำระเงินออกไปเนี่ยทำให้คุณต้องรอเงินรอสถานการณ์ในเรื่องของการเงินหลายๆคนเนี่ยที่มีคนมาหยิบยืมเงินไป แล้วนัดว่าจะชำระเงินตอนนี้ไปไปมาๆถูกโกงติดต่อไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะระมัดระวังการที่ถูกเลื่อนออกไปในเรื่องของการเงินการถูกโกงในเรื่องเงินเพราะฉะนั้นในเดือนนี้ อย่าให้ใครเซ็นในเรื่องเงินและอย่าให้ใครยืมเงินเด็ดขาดแม้แต่คนในครอบครัวและคนใกล้ตัวนะคะอย่าเอาปัญหาของคนอื่นมาเป็นปัญหาของตัวเองไม่อย่างนั้นเนี่ยเดี๋ยวภาวะหนี้สินมันจะสะสมแล้วเงินเนี่ยมันจะหมุนไม่ทันนะคะ ทีนี้ขอไปดูวิธีการแก้ปัญหานิดนึง ชาวพฤษภคนไหนที่เจอสถานการณ์การเงินในตอนนี้อยู่มันทวงยากทวงเย็นมากๆเนาะคนติดหนี้ก็ไม่คืนเซ็นอย่างเดียวชำระก็ไม่เป็นไปตามกำหนดมันต้องรอเงินรออะไรอย่างเงี้ยตลอดเราจะมีวิธีแก้ไขยังไงให้ได้เงินคืนนะคะจะทำวิธีไหนดี เดี๋ยวเราไปดูการแก้ไขปัญหานี้ของคุณเลยค่ะ ใบแรกนะคะ2ถ้วย ขึ้นมาตาลมองว่ามันต้องหาคนกลางนะคะเข้ามาช่วยในเรื่องของการทวงเงินในเรื่องของการประสานงานเรื่องเงินนะคะไพ่ถ้วยขึ้นมาหมดเลยอะตาลมองว่าวิธีการที่คุณจะได้เงินคืนและสามารถทวงเงินจากลูกหนี้ได้เนาะใครที่หยิบยืมเงินคุณไปเนี่ยเกณฑ์ที่คุณจะได้เงินคืนก็คือถ้าคุณทวงเองคนเดียวมันไม่ได้แน่นอน ไม่มีทางที่เขาจะคืนคุณเลยนะโดนเลื่อนต่อไปเนี่ยแหละแต่วิธีการแก้ปัญหาก็คือคุณอาจจะต้องให้คนในครอบครัว หรือแม้แต่ผู้หลักผู้ใหญ่ที่เขาดูมี power ดูแบบพูดจาน่าเชื่อถืออะไรอย่างเงี้ยค่ะเป็นคนใกล้ตัวของคุณเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ได้ทั้งผู้หญิงผู้ชายเลยนะคะเข้าไปติดต่อไปช่วยไปเจรจานะคะในเรื่องของการเงินว่าสามารถคืนได้ไหมอะไรเงี้ยสามารถผ่อนชำระตอนนี้ได้ไหมมันต้องให้คนกลางนะคะคนในครอบครัวของคุณหรือแม้แต่คนรักของคุณเนี่ยเข้าไปช่วยประสานงานนะคะขอคืนในเรื่องของการเงิน ก็มีเกณฑ์ของการได้คืนนะคะแต่ตาลมองว่าไอ้เงินที่ได้คืนเนี่ยอาจจะได้แบบไม่ได้คืนแบบเต็มเม็ดเต็มหน่วยหรอกสมมุติว่าเขายืมคุณไป10,000เขาอาจจะคืนคุณมา 4,000 5,000 มันได้คืนประมาณ 20-30% ประมาณนี้ค่ะแต่ก็ยังดีกว่าไม่ได้นะคะใครที่เจอสถานการณ์แบบนี้อยู่ลองให้คนรักเพื่อนรักคนในครอบครัวคนที่คุณเคารพนับถือลองไปช่วยนะคะประสานงานเป็นคนกลางเจรจาในเรื่องของหนี้สินดูก็มีเกณฑ์ของการได้เงินคืนค่ะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะในเรื่องของการเงินที่ต้องระมัดระวัง ในเดือนนี้ต้องระมัดระวังอีกประการหนึ่งก็คือใครที่คิดจะลงทุนในเรื่องของการเก็บออมเงินอย่างเช่นพวกกองทุนต่างๆพวกพันธบัตรรัฐบาลหรือแม้แต่การเล่นหุ้นนะคะชาวพฤษภหลายๆคนสนใจในเรื่องของการเล่นหุ้นอยู่นะกำลังมองหาพื้นฐานหุ้นดีๆเป็นการเก็บออมเงินเป็นการแบบเขาเรียกว่าอะไรเก็บออมทรัพย์สินของคุณอะไรอย่างเงี้ยค่ะต้องระมัดระวังการไปลงทุนพวกกองทุนต่างประเทศกองทุนที่มันดูได้ผลตอบแทนเยอะผิดปกติเนาะที่มันไม่ใช่กองทุนที่มันมั่นคงพวกแชร์คล้ายๆ Forex TD อันเนี้ยต้องระมัดระวังนะคะเกี่ยวกับต่างประเทศ ไม่ควรไปลงทุนเด็ดขาดหรือใครชักชวนไปเงี้ยก็ไม่ควรไปเข้าร่วมไม่ควรไปทำเนาะให้คุณลงทุนพวกกองทุนของรัฐบาลพันธบัตรรัฐบาลอะไรอย่างเงี้ยค่ะดอกเบี้ยมันอาจจะไม่ได้เยอะขนาดนั้นแต่ว่ามันจะไม่มีความเสี่ยงและเป็นการป้องกันไม่ให้คุณถูกมิจฉาชีพนะคะในคราบนักบุญเนี่ยมาหลอกเงินคุณไปได้นะคะก็จะเป็นการป้องกันในเรื่องของการเงินเนาะ แล้วบางคนอาจจะต้องเสียเงินในเรื่องของปัญหาสุขภาพด้วยอันนี้ต้องระมัดระวังนะคะแต่ตาลมองว่าสุขภาพเดี๋ยวคุณก็จะได้เจอหมอดีมาช่วยรักษาแน่นอนค่ะวันนี้นะคะภาพรวมดวงชะตาของชาวพฤษภในเรื่องของการงานการเงินก็จบลงไปแล้ว ทีนี้เดี๋ยวเราไปดูกันต่อในเรื่องของสุขภาพกันบ้าง สุขภาพชาวพฤษภในเดือนนี้อาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคะหลายๆคนระมัดระวังโรคประจำตัวที่คุณเป็นอยู่เนี่ยมันกำเริบขึ้นมาเพราะฉะนั้นต้องหมั่น นอนพักเยอะๆพยายามออกกำลังกายอย่าเครียดเนาะพยายามไป check up ร่างกายตัวเองเสมอเนาะถ้าเจอโรคอะไรจะได้รักษาได้ทันและอีกโรคหนึ่งที่ต้องระมัดระวังก็คือการติดโควิดโรคซึมเศร้าอาการ panic อะค่ะโรคออฟฟิศซินโดรมอย่างเช่นมันปวดคอมันปวดบ่าปวดไหล่ผิดปกติอะไรอย่างเงี้ยต้องพยายามออกกำลังกายเยอะๆและอีกโรคหนึ่งที่ต้องระมัดระวังก็คือกระเพาะปัสสาวะอักเสบใครที่นั่งทำงานนานๆแล้วไม่ค่อยได้ลุกไปเข้าห้องน้ำอันเนี้ยต้องระมัดระวังนะคะพยายาม save ตัวเองนิดนึงแต่ถ้าใครที่ป่วยหนักอยู่จนกระทบกับปัญหาในเรื่องการงานการเงินเนี่ยเดี๋ยวคุณจะได้เจอหมอดีในเดือนนี้อย่างแน่นอนค่ะส่วนใครเป็นสายมูนะคะในเดือนนี้ไปขอพร องค์พระแม่ลักษมีนิดนึงเนาะในเรื่องของการงานการเงิน รวมถึงนะคะองค์กรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์เสด็จพ่อร.5นะคะ3องค์นี้คือองค์ที่ตาลเห็นขึ้นมาในช่วงเดือนนี้ก็ลองไปขอพรลองไปมูดูนะคะก็จะทำให้ชีวิตของคุณเนี่ยประสบกับความสำเร็จและเจริญก้าวหน้าค่ะวันนี้นะคะภาพรวมดวงชะตานะคะของชาวพฤษภลัคนาพฤษภก็จบลงไปแล้วนะคะก็ขอให้ทุกท่านโชคดีแล้วก็ฝากกดไลค์นะคะกด Subscribe คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้แม่หมอด้วยนะคะเดี๋ยวเราไปเจอกันต่อใน part ของความรักค่ะสวัสดีค่ะ